ครับหลายๆเด้อครับเด้อ
สา ธุค่ะโอ้ย
ครับมีมี
เอางวดหนาวไหมครับเอางวดหนาว
เป็นกำลังใจค่ะ
<chuckles>
ไหมครับ
คุณพ่ออย่าคิดมากเพิ่นว่า เอฟ ซี ว่า
มีมีเข้ามีหลุดนะพ่อ
สู้ๆค่ะ
ครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
สิบ
ตามต่อ
คนให้อยู่อุดร คนออกอยู่กรุงเทพ
ครับ
ขอ
ห้าสิบแปดห้าสิบเก้า
ขอ ขออภัยเยอะๆเลยครับ
ค่ะ
ครับไม่เป็นไรครับพ่อมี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 เข้ามีหลุดครับพ่อมีเข้ามีหลุดครับผม
โอ้ยเสียดาย มันดังแห้งคักมาหันนะ
ครับ
ครับ
พี่น้อง
เอฟ ซี ก็ว่าไม่ไม่เป็นไรนะครับ
ครับ ไม่ต้องเสียใจสักคนนะครับเด้อ
ครับ
รุ่นใหม่
<chuckles>
เพิ่งเพิ่งหลุดใช่ไหมพ่อ
ค่ะ
ครับ เพิ่งหลุด
อืม
อืม
ที่มาเนี่ยหลุด
มันดังแห้งมันได้รุดเนาะมาหันก็ได้
ครับ
ก็มีคนโทรมาบอกว่า
ค่ะ
โอ้ย ดูเป็นเป็นล้านล้านคนนุ่น
อืม
<laughs> พ่อดังไม่รู้ตัว
ก็ก็บอกเลยว่า
<chuckles>
เขาล็อก
เนาะเพิ่นอยากให้ทางช่องไปจุดธูปตัวเลขนำปู่จั่งซี้น่ะพ่ออนุญาตจุดได้บ่
วันที่สิบห้ายังไม่แรงไว้จุดได้
อืมคือว่าอันนี้ อันนี้ส่วนตัวแอดมินดอกค่ะ เอฟ ซีเพิ่นฝากธูปมาจุด
ครับถ้าจะไม่จุดก็คือมาจุด
สิบห้า
อ่า วันที่สิบห้า
สิบห้า
ฮะ
วันที่สิบห้าก็จะไม่จุดได้
สิบห้า
เลขออกวันที่หนึ่งได้พ่อ
เอ้ย
เลขออกวันที่หนึ่ง <laughs>
วันที่หนึ่งเนาะวันนี้ โอ้เริ่มเข้าแล้ว
วันที่สามสิบ
สามสามสิบวันที่หนึ่งวันที่หนึ่ง
สามสิบครับ
ค่ะ
เดือนนี้มีสามสิบวันป่ะ
สามสิบครับมิถุนามีสามสิบวันครับผม
มันสิออกวันที่หนึ่งได้พ่องวดต่อไป
ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้ายี่สิบเก้า
ค่ะ
อืมยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้าจุดได้
ยี่สิบเก้าจุดได้นะครับเนาะ
อื ม ยี่สิบเก้า
แต่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องไปเยอะนะ
ค่ะบ่อันอันนี้เลขส่วนตัวค่ะพ่อ
ครับ ครับ
ครับ
อันแต่ว่าเลขของพ่อนี่ต่างหาก
จะเอาไป
ครับ
เผื่อเผื่อจะไปต่างประเทศอย่างเงี้ยครับพ่อ
ค่ะเพิ่นอยากไปต่างประเทศจั่งซี้
ครับ จุดได้ตอนเย็น วันที่ยี่สิบเก้าหรือสามอีกสามสิบ
อืมจั่งค่อยแม่นแม่นบ่ค่ะ
มันมันวันที่หนึ่งเลขออกวันที่หนึ่งเนาะ
วันที่หนึ่ง
วันที่หนึ่งยี่สิบแปดยี่สิบเก้าอ่ะยี่สิบเก้าตอนเย็น
ยี่สิบเก้าเนาะเพิ่นจั่งสิ
ยี่สิบเก้าตอนเย็น
มีเวลาซื้อ แต่ เอฟ ซี คอมเมนต์มาหลายอยู่ เพิ่นรอตามอยู่ค่ะ คุณพ่อก็ให้กำลังใจมาหลายอยู่ บ่ต้องเสียใจเด้อพ่อเด้อ
ผมก็โอ้ย ตัวพี่ตัวน้องโกหกพี่โกหกน้องไปน้อว่าซั่นเนาะบ่แม่นเด้อว่าซั่นดอก
<laughs> มันหลุด มันหลุดค่ะ คัน โอ๊ย เข้าทุกงวดมันก็รวยแล้วเนาะพ่อ พ่อเข้ามาสิบเอ็ดงวดแล้วเนาะ
ครับ มันก็ต้องมีหลุดเนาะ
อืมเรามาตามเอางวดที่สิบสองพู้น
มันก็ต้องมี มันก็ต้องมีหลุดแน่
แต่กี้ก็บ่จักกันเนาะ
มันก็ต้องมีถูกแน่ก็มีหลุดแน่
อืม อืม บัดนี้ อั่น ปู่เพิ่นมาเข้าฝันพ่อบ่ค่ะ
ยัง
มิดจีดี
สองสามคืนพุ่นน่ะ จากหลังเลขออกไปนี่สองสามคืนเดี๋ยวก็รู้
อืม ค่ะ จั่งค่อยสิมา
คือจังมาบอกว่าหกศูนย์หนึ่งหกจังซี่ล่ะ
อ
สองสามืคืนเลขผ่านไปแล้วสองสามมื้อจังซี้แล้วก็สิมามานิมิตในฝันเฮานี่ว่าตัวนั้นเด้อได้ย่านได้เน้นตัวนั้นอยู่ว่านี่เน้นตัวเพิ่นมาบอกที่แรกอยู่
ม อืม ค่ะ
อ่ามันสิแน่นอนกว่ากัน
อืม
อันที่ ที่ที่ที่
นะ
เทิงเทิงปู่ก็บ่มักเอิกเกริกหั้นนะ
อื
ปู่อยากมักอยู่เงียบเงียบ
มจ้าจ้าจ้าบัดรุ่นกะให้ปู่ไปให้พ่อไปขอเนาะค่ะ เอฟ ซี ว่าอั่นให้พ่อไปขอเฮาถ่าอยู่นี่ว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นคอมเมนต์มาอยู่
ที่ชนผนังวัง
ครับ
เพิ่นมักให้พ่อไปผู้เดียวจั่งซี้บ่
กำแพง ปีพรุ่งนี้จะมีคนมาอุปถัมภ์ค้ำชู
เพิ่นบ่อยากให้ไปหลายคน
อ
ผู้หญิง
เพิ่นื
ม
ตลอดช่วง
ถ้ามีหยังก็มาเว้ากันอยู่พี้จั่งซี้นะ แต่ว่าอยู่พู้นบ่ต้องลงไปหลายดอก
จ้าจ้าเอาหนูสิรออยู่นี่ล่ะค่ะ
ลงไปผู้เดียวก็ได้แล้ว รู้แล้ว
ค่ะ
ไอ้สิลงไปถ่ายคือเราไปมื้อนั้นจั่งว่าเลขมันเพี้ยนแล้ว
อายุสามสิบแปดปี
อืม
เพิ่นตื่นเพิ่นท้วงปู่ก็บ่อยู่
ปีผู้นี้ตอนอายุ
ค่ะ
นำ
สามสิบแปดปีตกวาจา
ค่ะ
มีแต่ย่าอยู่
สิทธิราชให้ตกืนั่งบัลลังก์
อ ม
เทิงเพิ่น เพิ่นเป็นคนโบราณ เพิ่นก็บ่มักแบบว่า
มีทรัพย์ตอนอายุสามสิบแปดนะแม่นะ
จั่งใดล่ะ เราก็บ่เข้าใจเพิ่นเนาะ
ค่ะ
ในยุคนั้นกับยุค
ค่ะ
ตอนอายุสี่สิบห้า
นี้
แต่ว่าเพิ่นก็เข้าฝัน อั่น
ตอนอายุ
ก็มา
เบิกทรัพย์
สี่
คือเก่าหั้นล่ะ
อยู่พ่อเมื่อคืนนี่เพิ่นนำไปหาหนูพู้น
ก็มาคือเก่าหั้นล่ะ
เพิ่นเข้าฝันอยู่แต่เพิ่นบ่ได้บอกเลข
ตอน
ไป
เข้าฝันเรื่องศาลเพิ่นนี่ล่ะค่ะ
อายุสี่สิบห้าตก
เพิ่นว่าจั่งใดล่ะ
ปีมีทุกสิบปีให้หลังทุกกว่า
เพิ่นก็อยากให้ ไปขึ้นธูปขึ้นเทียนขึ้นหยังนี่ล่ะพ่อ เฮ็ดให้เพิ่นเพิ่นว่า
ตั้งแต่อายุสี่สิบห้าจนมาถึงห้าสิบห้าจน
มื้อนั้นหรือเราฟ้าวโพดบ่เนาะมันร้อนเนาะ
แม่สิบห้า
โอ้ย ร้อนรนเนาะ
มันร้อน <laughs> ฟ้าวโพด <laughs> หนูก็บ่ได้เตรียมหยังไปให้เพิ่นแหม
แต่
คำหมากก็บ่ได้เอาไปแหม
สามปีมันนี่ยิ่งหนัก
แต่คำหมากก็ว่าหยำบ่อิ่มอยู่เนาะ
เออ หนูก็
ได้สามคำหนึ่ง
บัดเออแอดมินก็บ่ได้ถือน้ำถือหยังไปเนาะ
น้องโอปอเฮ็ดให้เอื้อยแหน่อย่าเสียเฮ็ดบ่ได้ขนม
มาพ้อกะทันหัน
อะไรอ่ะที่รับ
เอาแล้ว
เนาะ
อืม
มื้อนั้น
ไปฟ้าวไปฟัง
มันย้าน
อืม
ก็บ่เป็นหยัง
สามปีมานี้
จ้าไปฟ้าว
จะได้ก็ว่าเขา
คัน
โพดเพิ่นอยากให้ขอเพิ่นดีดีมื้อนั้น
โลด
เพิ่นว่าเพิ่นเข้าฝันหนูเมื่อคืน
คันสมมุติว่า
สามปีมานี้ยิ่งหนักแสดงว่าไม่ได้แก้อะไร
คันเราไปน่ะ เราไปพร้อมหมดทุกอย่างแล้วบ่ว่าซั้น เราค่อยไปจั่งซี้
เลย
เพิ่นก็พร้อมคือกันเราก็
อืม
จึงตก
พร้อมคือกัน
คำว่า
จ้า
แต่ว่าห้ามไปหลาย
หนี้สินสะสมนะแม่นะ
อืม
เท่านั้นล่ะ
บ่ให้
สองสาม
ครับ
ไปหลาย
คนว่าจั่งซั้น
ตกหนี้สินสะสมนะหลาย
อืม
ถึงหากมานำกันห้าหกคนจั่งซี้ก็ไปแค่สองสามคนจั่ง
ทางด้วยนะ ครับ
เราไปหลาย
ซี้
หนี้สินสะสม
พร้อมเนาะมื้อนั้นเพิ่น
เพิ่นตื่น เพิ่นแตกตื่น
แม่นแม่นค่ะ
แต่ดวงลาภลอยเนี่ยดวงปีมะโรงเนี่ย
ก็บ่เป็นหยังดอก อั่น
แต่ว่า อั่น พ่อบอกให้ซื้อศูนย์แปดศูนย์สามซื้อบ่ได้
ผู้เกิดปีมะโรงจะได้ลาภลอยสามปีซ้อนเพราะ
ก็ยังมาหลอยออกศูนย์เจ็ดเนาะพ่อมันเป็น
ปีนี้ปีขานมันตกปีเสือ
งวดสุยเนาะว่าหั้นเนาะ
ก็บอกว่าตั้งแต่ที่แร
อุปราช
<laughs>
ที่เรา
กแล้วว่า
เกือบถูก
เกิดปีวอกละกาจอคุณจะได้
พ่อได้อันใดพ่อได้อันใดก็
อืม
ลาภลอยไปกับปีขานด้วยแต่ต้องเดินตามคุณ
ลั่น ลงปากออกไปหกศูนย์เนาะ
อืม
ลักษณะ
เอ้า
คันขึ้น
ห้าอย่าง
มันก็ขึ้นตัวหนึ่ง
เจ็ดศูนย์มันก็ได้อยู่แม่นบ่
เกิดปี
ค่ะ
ครับผม
มะโรง
หกศูนย์ศูนย์หก
มันสุย
เออ
หกหนึ่งหนึ่งหกก็แค่นั้น
โอ้ยทะเบียนรถผมจะได้ทะเบียนรถอีก
อืม
<coughs>
งวดนี้มักตัวใดคะงวดนี้
เกิดปีมะโรงเนี่ยของแม่เนี่ย
ยังยังยัง ยัง
<laughs>
งวดนี้ยัง
เลขมักพ่อนี่สิขึ้นแต้มหนึ่ง
คุณลักษณะห้าอย่าง
งวดนี้บ่ทันมีตัวมัก
นอบน้อมถ่อมตน
ยังยังยังปู่ยังบ่ทันได้สะสะกิดเลย
อืม
เพราะว่าเลขหัวก็ออกไป
มือไม้อ่อน
บ่หั้นนี่มักทะเบียนรถโอปอกับ อั่น รถ
คำพูด
มักเทิงสองคันเพิ่นว่า
การกระทำ
ก็มักอยู่น่ะ
ออกสามตัวรถเก๋งพ่อเอ้ย
การเวลา
ศูนย์เจ็ดแปดท้ายมัน
แม่ติดตั้งแต่ข้อแรกเลยข้อสองยังอนุโลม
ก็มักนั่นน่ะเห็นมาจอดปุ๊บแม่นบ่
ก็บ่ได้เฮ็ดคลิปเนาะมื้อนั้น
ให้
บ่ได้เอารถมา
ก็ว่ามาคันนี้มาจอด
ข้อสามแม่ก็ติดคำพูด
อันนี้ก็เข้าตาเว้ย
คำพูด
อืม
มาคันนั้นคันนั้นมาดูเนาะ
นี่ให้ระวังนะแม่นะ คำพูด
ค่ะ
คันนี้ อ้ามักอยู่มันสิอยู่ในนี่ล่ะคิด
มัก
เพราะว่าถ้าเป็น
ว่าอยู่เดะ
อืม
คนใจใหญ่น้ำเสียง
พ่อเว้าบ่
รถเก๋งน่ะออกสามตัว
ใหญ่ถ้าใจไม่
พ่อก็เว้าอยู่แล้ว
ท้ายว้าวว้าวแต่หนูบ่
ว่ามัก
ง่ายว่า
ได้บอกเอฟ
มักป้าย
ซี
พูดอะไรออกไปแล้วต้อง
ทะเบียนรถโอปออยู่แล้ว
อืม
ทำได้
มันมีสองคันบัดนี้
แต่คราวนี้เนี่ยมันตกตรงดวงตัวเองเนี่ยดวงตัวเอง
ก็มีสองคันอยู่แต่ว่าคันนี้ก็มักอยู่แต่บ่
อืม
ดวง
ปานใด
มันไปออกคันรถ
ดวงไม่ขึ้น
แต่ไปมัก
เก๋ง
ดวงตก
คันนั้น
ไปรับปาก
โอ้ยโอปอ
มาคัน
เขาอย่างเงี้ย
มายามใดก็ว่าโอ้ยในทะเบียนนี่ล่ะได้
เราไม่มีก็จริงแต่เพราะความใจใหญ่
โอปอ
ว่าอยู่
เนี่ยไปหายืมเข้ามาหนี้สินตัวนี้มันจึงเพิ่มมาเยอะ
เสียใจหลายน่ะเตี้ยก็ว่าเลขอยู่นำโอปอนี่ล่ะว่าซั่นก็ขี่รถเก๋งมาเด้มื้อหลังหลังนี่ขี่รถเก๋งมา
นะ
ก็แม่น
ว่าน้ำมันแพงประหยัดน้ำมันว่าซั่น
มันจึงตกเป็นหนี้สินสะสม
ที่ที่ขี่มามื้อนั้นว่าอั่น
โอ้ที่หงายท้องอะ
อันน้ำมันสิเบิดน่ะเติมน้ำมันเติมน้ำมันน่ะ
ตัดดวงตัวเองอีก
นั่นล่ะ
เออ ที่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 บอกว่าน้ำมันขึ้นเจ็ด
มา
จำได้
ศูนย์เจ็ดศูนย์ไหม
เออบัดนี้ว่าจะได้
เออไอ้อ้วน
จำได้ไหม
จะได้ยู่แม่นบ่
อุ๊ย ข้อยขอโทษ
เออ
จะได้ยู่บัดนี้ล่ะว่านั่น
ที่ที่ไฟกระพริบบอกว่าเจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์นะ
นั่นน่ะ เติมน้ำมัน เติมน้ำมันน่ะ
เออผมจำได้แล้วเจ็ดศูนย์ที่ที่
โอ
นั่นแหละ
ขึ้น
๊ย เจ้าคือคิดช้าแท้
เอารถมาจอดปุ๊บพ่อ
ไฟกระพริบบอกเจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์ผมบอกอยู่แต่ผมไม่รู้มันจะ
พ่อก็บอกว่า
น้ำมันรถเบิด
ออกเนาะ
อืม
เฮ้ย
โอ๊ย
ชอบ
บักอ้วน
ชอบทะเบียนรถคันนี้ก็ยังบอกอยู่
ว่า
<laughs>
ถ้าถ้าเบิกทรัพย์นาคีเอกใจตั้งแต่คำผมพูดแล้วอ่ะ
ก็บอกอยู่แล้วแหละว่าโอ้ย
อืม
ได้
ทะเบียนรถนี่
อันหนูก็นั่ง
หวยมันอยู่
อืม
คิดอยู่
ใกล้ๆ
เออ
ผัวหนูคุมซื้อเจ็ด
มันมัน
ผมบอกว่า
ศูนย์อยู่
มันมันเป็น
หวยอยู่
พี่น้อง
สะกิดใจเราจักหน่อยอยู่ว่า
ใกล้ๆเจโบผมบอกเนี่ย
ผัวหนูคุมซื้ออยู่เจ็ดศูนย์แต่หนูบ่มั
ตั้งแต่เลขมันหมุนน่ะ ผมบอกเลยบอกทุกคนเลยอยู่เนี่ย
ก
แม่นบ่
บอกกระทั่งลุงหอมบอกว่า
โอ๊ยเสียใจเจ้าของ
บุญบ่หลายสายบ่ยาว
หวยอยู่ใกล้ๆเจโบ
เพิ่นให้นี่ล่ะเพิ่นว่าผีป่าให้ผีบ้านบ่เอา
วาสนา ผีบ้านบ่เอาพี่น้อง
อืม
แม่เตี้ยเลาบอกหนูซื้อเลยเจ็ดศูนย์หนูสิมาหาว่ามันบ่มีดอกศูนย์งวดมันออกดู๋แล้วข้อยว่า
เว้าตลอด ว่าหวยอยู่กับน้องโบแล้วเว้า
โอ๊
ผม
ตลอด
พ่อก็บอก
ว่าเลขนะอยู่
ย
พ่อก็บอกอยู่เดะว่า
กับเจโบผมบอกอะอะไรที่อยู่ใกล้ๆน่ะ
ถ้าถ้ามักวิ่งศูนย์ก็วิ่งศูนย์
คือ
อืม
มีศูนย์กับเจ็ด
เจโบนี่น่าจะคิด
อ
พ่อบอก
คิดนะ
ืม
น่ะ
ครับ
หนูบ่
ให้
วิ่งศูนย์ก็ได้วิ่ง
ได้จด
ให้แกมั่นใจตัวนี้นะ
เจ็ดก็ได้พ่อเว้าอยู่เด้ในคลิปน่ะ
เว้าอยู่แต่หนูบ่ได้จด
อืม แต่ว่าคันมักวิ่งเนี่ยพ่อก็บอกไว้อยู่วิ่งศูนย์กับเจ็ด
อืม คือไปโฟกัสแต่เลขปู่เนาะ ว่าหั้นเนาะ
บัดนี้ถ้าเอาตั้งแต่น้ำปูเน้นน้ำ
เพราะวันนั้นมาไอ้บัวมันฝันว่า
อืม
ปู
รถมีปัญหา
เพราะว่าปูเคยให้แบบตรงๆมันบ่
แล้ววิ่งมาแล้ว ไอ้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 
อืม
อืม
ไฟเจ็ดศูนย์ผมกับพี่แป๊บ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 
แล้วก็รถเก๋งมาจอดปุ๊บก็
ค่ะ
ผม
เลี้ยวเบิ่งอ้าวเข้าตาแล้ว
เสียดายเนาะน้องโอปอเนาะ
เข้า
เว้ยว่ะ
โอ้ยผมก็บอกบัวไป
ตาว่าซั้น
อืม
ซื้อตัวนี้ได้เจ็ดศูนย์ได้เจ็ดศูนย์มันบอกไม่ออกหรอก
งวดนี้
เพิ่น
มันว่า
มี
บ่ซื้อติบัดนี้
มักเลขวิ่งบ่พ่อเลขวิ่งสิมา
ไม่ออกหรอก
ยังยังพันเขายังพันได้
ตัวใด
จะมานี่แหละผม
มีหยังเดี๋ยวนี้
บ่ซูนหยัง
จะเติมน้ำมันมานี่แหละ
มันมันต้องมี
เลย
เออ
กลายไปว่าประมาณจักสามคืนสี่คืนห้าคืนจั่งซี้
อืม เพิ่นสิต้องพ่อ
จั่งค่อยสิมา
ผมทักว่าเลขเนี่ยอยู่กับเจ๊โบอะไรก็ตาม
จั่งค่อยสิมาสะกิด
อืม
ถ้าอยู่ใกล้ๆนะเนี่ยผมบอกว่าลุง
แต่ช่วงนี้ยัง ยังนิ่งอยู่ เซยอยู่
ลุงเป็นตัวแปรเฉยๆเพราะหวยมันไหลมาหาเจ๊โบแล้ว
อั่น เว้าก็เว้าเนาะ
ผมรู้ว่าหวยมาอยู่ใกล้ๆเจ๊โบนั่นแหละหวยน่ะ
โอปอนี่คุมหนูซื้อหลายโตแรงศูนย์เจ็ดนี่ แต่ว่า อั่น หนูก็บ่มักบุญหนูบ่ทันฮอดคุณพ่อ
ก็นี่ล่ะมันก็อยู่กับดวงเราเนาะ
ขนาดผมซื้อก็บอกเมียซื้อเนี่ยสิ
คุณจารีบอกว่าบอกพ่อครับแอดไม่ต้องเสียใจผิดได้ก็ถูกได้เห็นว่า
แปดศูนย์ห้า ตัวเดียว
ครับ
ค่ะ บางท่านเพิ่นก็บอกว่าบ่เป็นหยังดอกพ่อหลุดมันก็มีหลุดแหน่ซื้อทุกงวดอยู่ดอกหวยว่าซั่น <laughs> เพิ่นมัก
เป็นกำลังใจให้นะ
เพิ่นก็โทร
จักสิว่าจั่งใดมัน
ครับเนาะ
เพิ่นโทรเข้ามาในนี่เพิ่นก็บอกว่า
บ่ถูกเนาะพ่อ
พ่อไม่ต้องเสียใจเด้อก็มีถูกมั่งไม่ถูกมั่งให้กำลังใจอยู่
อืม คือว่าต้อง
แต่มีไล่หนึ่งโทรมาเนี่ยว่าโกหกหลอกลวงนะว้ายปิดโทรศัพท์บล็อกโทรศัพท์เอ้าโทรศัพท์
ค่ะอา
บางเศร้าบางเศร้าก็ยังไปสอบอยู่โทรศัพท์
มันนอกมันตายมันรับบ่ได้ว่าซั่นเนาะ
อืมแม่นอยู่
เดี๋ยวจะโทรมาด่าอีกว่าซั่นเอ้าโทรมาแต่แม่ว่าซั่นเนาะ
แอดมินก็ไปซ่อมให้เพิ่น เพิ่นฟังอีหลีเพิ่น
อืม
เมื่อเช้าก็ไปซ่อมใหม่พ่อ
ไปซ่อมแล้วก็
ไปซ่อมอีกแล้ว
ไปซ่อมอีกบ่
ครับเมื่อเช้าก็ไปซ่อมอีกรอบหนึ่งครับ
อืม
โอ๊ย ยกให้เพิ่นเบิ่งแหน่มัน
เนี่ย มันล็อกไง
รุ่นเก่าแล้วพี่น้อง
มันไม่ใช่โทรศัพท์รุ่นใหม่ครับรุ่นเก่าเนี่ย
ค่ะมันรุ่นเก่า มันบ่แม่นรุ่นใหม่ค่ะ
ถ้าถูกเลขก็
<chuckles> มันรุ่นเก่า
อัน
พี่น้อง
อันใหม่ก็ได้ครับถ้าจะซื้อให้นะ
เออ
นี่
มัน มันอันนั้นน็อกไวตั้งแต่เครื่องใหม่ใหม่ก็น็อกพี่น้องเอ๊ย
ครับ
มันสายเข้าหลายเนาะพอหัน
มันร้อนมันน็อกด้วย
อืม คนโทรหาพ่อ
มันน็อกเลยครับเนี่ยผมไปซ่อมมาอีกครั้งที่สองแล้วเนี่ยเบิกทรัพย์นายกีช่วยผมสามร้อยนู่นน่ะ
ค่ะ <laughs>
ขอบพระคุณน่ะ
ค่ะ
บ่ด่า
ขอขอบคุณมากๆเลย
อ้าวงวดนี้ ให้ลูกหลานถูกคักคักเด้อพ่อสิซื้อให้ใหม่ อันเบิกทรัพย์ก็ปึกอยู่ดอก อันหนูอยากบอกว่าหนูเห็นเลขอยู่หั้น หนูบ่กล้าเว้าหลายย้านมันหลายตัว
ก็เป็นหยังคือบ่เว้า
หนูเห็นเก้าห้าสอง
ก็เป็นหยังคือเว้าเว้าสู่กันฟังบ่แม่น
มันสิขัดเลขพ่อพ่อเห็นสามห้าเจ็ดหนูเลยบอกแค่เก้าห้า
อันที่เลขหอยอยู่หั่นก็เห็นนำกันอยู่ก็เลขเก้าอยู่ก็เก้าอยู่พ่อเห็นก็เก้าอยู่
<laughs> เลขเก้า เอฟซี ก็บ่ อยู่ข้างศาลเนาะที่ไลฟ์สดมื้อนั้นเลขเก้าห้อยตรงเลงอยู่ โอปอจำได้บ่เลขเก้าห้อยตรงเลงอยู่ข้างศาลมื้อเราไปเลี้ยงปู่
เออเห็นเห็น เห็นเห็นเอกก็เห็น
ก็เห็นเต็มเต็ม
มันเห็นตัวเดียวเนาะ
เห็นตัวเดียวคือที่บอกโอปอมาว่าน้องโอปอเห็นบ่
จักสิใส่ตัวใด
อันน่ะหอยน้อง
เอา
มันเห็น
โบเห็น
ตัวใดมา
ตัวเดียวเนาะ
น้องโบ
ใส่วะเนี่ยเพิ่นเพิ่นก็มีแต่เลขเก้าก็ชัดเจนเนาะ
อือ เออ เพิ่นให้คักอยู่เดะปู่น่ะ
ที่เฮาไปเบิ่งอยู่ในหันก็เห็นว่าจังซั่นเฮาก็ไปตามเพิ่นเนาะ
โอ๊ ยพ่อ ให้หนูขอ
จ้ะ
อืม
ติดตามไปอีกแหน่เด้
ก็
อ
เลยบอกโอ้ย
<chuckles> หนูสิไปขอปู่
มันเฮ็ดจั่งใดล่ะ ก็บ่ได้ว่ากันดอก
ค่ะ ให้หนูติดตามไป
ก็บอก
แต่
อีกแหน่เด้อ
ก็บอกว่าเลขอยู่กับ
หนูอยากขอปู่
บอกว่าเลขอยู่กับเจโบ
หนูเห็น
เจโบก็หอยได้เก้าหอยอยู่ในได้เก้า
<chuckles> <laughs> โอ๊ย มันจักสิเก่าหนูไปฟาดเก้าสามเนาะน่ะเตี้ย
กระตัวแรก
ทั้งๆที่เฮา
เจโบล่ะ
เฮานี่คิดนำอันพวกเพิ่นติดตามเฮาเนี่ย
อืม คิดนำเนาะพ่อ
คิดนำว่าย้านเพิ่นเปลียงเงินย้านเพิ่นซื้อบ่ถูกย้านเพิ่นว่าให้เฮา
อืมเราเครียดหลายว่าหั้น
แต่ว่าก็บ่เป็นหยังผู้เพิ่นโทรมาปลอบใจเฮาก็หลาย
จ้า พ่ออย่าคิดหลายเด้อ
แต่ว่ามันมีผู้หนึ่งอยู่เนี่ยเดี๋ยวเนี้ยมันโทรมามันเว้าบ่เข้าหูเลยอันว่าเขามาลักเกือบเราไปเกือบเราเสียแล้วอดหก
อืม
หกห้าเจ็ดหกเจ็ดแล้วได้แล้วเด้หั่น
อืม
ยายนี่ เราบ่เกือบเสียเสีย
แล้วสิ่งที่ที่ที่ตัวเองเอา
ช่วงหนึ่งนั่น
อืม
เก็บมารักษาไว้ก็
เราว่า เกือบเราเสียดูๆน่ะเสียดูๆ
มันเริ่มจะทยอย
ให้มันเบิดเงินในถุงน่ะว่าซั่นดอก
อืม <laughs>
เกือบเสียอีกแล้วตู้ว่าซั่น
หาสิ่งที่นำมา
อืม
ก็ไปซื้อตัวเก่าแต่แม่หกเจ็ดว่าซั่นดอกก็ไปซื้อกระ
รักษารักษา
อืม
โดนนี้เด้
ต้องไปแก้นะ
ถูก
ค่ะ
ต้องติด
คือคุณพ่อครบรอบวันเกิดวันที่ห้ามิถุนายน
อีกแล้วหนึ่ง
คืออายุห้าสิบหกเต็ม
สิ่งที่เอามารักษานะ
สองห้าศูนย์แปด
สองห้าศูนย์แปด
ทำไม่ถูกลักษณะมันดึงดวงตัวเองลง
กะอย่าลืมเด้อพี่น้อง เพราะว่าบ่ทันได้ออกมาแม่นบ่พ่ออายุพ่อเนี่ย
บ่ บ่ทันออกจักเทื่อ
เอามาไว้ไม่ถูกก็เอามานานแล้วแหละครับ
อืม บ่ทันได้ออกจักเที่ย
เนี่ยทายไปตามดวงที่ว่าเกิดขึ้นตั้งแต่อดีต
ค่ะ กะชอบนำเพิ่นอยู่ค่ะ พี่น้อง พี่น้องมักนำบ่
แต่ลาภ
อายุพ่อห้าสิบหกเต็มว่างเดือนมิถุนายนนี่เนาะค่ะแต่ก็บ่ทันได้ออกจักเที่ย
แต่ลาภลอยนี่ ถามว่าแก้นะมีไหมมีลาภลอยสามปีพ้นไม่มีใครเกินปีมาลงแล้วเนี่ย
เทิงตรงเลขพ่อสอก็บ่ทันได้ออกจักเที่ยเนาะพี่น้องห้าหกหกห้าเนาะค่ะ ย่างห้าสิบเจ็ดปีค่ะ
เพราะว่า
อาชอบในคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด
เพราะว่าสิบสองปีเนี่ย
Subscribe ทางช่องด้วยค่ะ
สิบสองปีจะมีครั้งหนึ่งที่วนมาหากันผู้ใดเกิดปีมะโรง
ทางช่องก็เป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแนวทางมีความเสี่ยงเนาะค่ะ
จะได้ลาภลอยตั้งแต่ปีขานจนถึงปีมะโรง
ค่ะมีเขามีรูดค่ะท่านผู้ชมเฮากับพิจารณาเบิ่งดีๆค่ะ
คือปีให้เกียรติกันระหว่างราศี
ซื้อไว้พอฟังเนาะค่ะบ่แม่นว่าสิซื้อเอาหลายๆเนาะค่ะเนาะ
ที่ ราศีที่แข็งอ่ะระหว่างปีขานกับปีมะโรงปีให้เกียรติซึ่งกันและกันระหว่างธาตุน้ำกับธาตุดิน
ค่ะเฮาก็ เอาที่เฮามักเลือกเอาตัวเฮามักมันก็แล้วแต่ดวงเนาะค่ะ คุณพ่อเพิ่นก็
คือคือปีให้เกียรติกันแต่ปีเนี้ย
มีแนวทางเพิ่นก็บอกเนาะค่ะ
ในตำราอิสลามของผมปีนี้นะปีขานแต่มัน
เพิ่นก็บ่รู้ว่าสิออกบ่ออกคือกันค่ะถ้าชอบก็จั่งตามเด้อพี่น้องค่ะเป็นกำลังใจให้คือเก่า
แต่ปีขานเนี่ยมันตกตกปีเสืออดอยาก
ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยค่ะทางบ้านก็ได้เป็นกำลังใจให้เทั้งคุณพ่อเทั้งเอฟ
ตกปีเสืออดอยาก เมื่อใดเนี่ยมันจะมี
ซี เด้อ แนวทางมีความเสี่ยงค่ะซื้อ
พวกเราทุกคนเนี่ยมันจะมีสักครั้งหนึ่งสองครั้งที่ว่าตกปีขานตกปีเสืออดอยาก
อย่างระมัดระวังจ้า สำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีงามๆพ้อกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ
เมื่อตกปีเสือ